ครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอในคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านมาทำการถอดเปลี่ยนซีลนะครับลูกปืนสวิงอาร์มนะครับ รถจักรยานยนต์ YAMAHANOUVO-MX หรือท่านจะนำเอาความรู้ตรงเนี้ยไปประยุกต์ใช้กับยี่ห้ออื่นหรือรุ่นอื่นก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าขั้นตอนในการถอดชิ้นส่วนอะไหล่เนี่ยนะครับอาจจะมีหรือแตกต่างไปจากนี้บ้างเล็กน้อยนะครับ ซีลทำหน้าที่อะไรนะครับซีลทำหน้าที่ป้องกันการรั่ว ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างโช้คเนี่ยก็จะมีซีลอยู่ ในโช้คเนี่ยก็จะมีทั้งน้ำมันบางรุ่นก็เป็นแก๊สด้วย ซีลก็จะทำหน้าที่ป้องกันน้ำมันรั่วป้องกันแก๊สรั่ว นะครับซีลปั๊มน้ำก็ป้องกันน้ำรั่ว ซีลที่ดุมลูกปืนตัวนี้นะครับที่ซีลที่ลูกปืนสวิงอาร์มตัวเนี้ย ก็จะทำหน้าที่ป้องกันจระบีที่อยู่ข้างในเนี่ยไหลออกมา แล้วก็ป้องกันน้ำฝุ่นผงสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ย เข้าไปสร้างความเสียหายให้กับลูกปืนหรือชิ้นส่วนที่อยู่ข้างในที่มันหมุนหรือมันเคลื่อนที่อยู่ ทีนี้เมื่อผ่านการใช้งานไปนานๆเข้าเนี่ยซีลมันจะเสื่อมสภาพแล้วก็ชำรุดเสียหาย ถ้าเราไม่เปลี่ยนซีลตัวหนึ่งราคาแค่หลักสิบบาท นะครับแต่อุปกรณ์ที่อยู่ข้างในเนี่ยราคาหลายสิบราคาเป็นร้อยนะครับมันพังขึ้นมานะครับ พอมันพังมามีความเสียหายเกิดขึ้นค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมมันแพง ท่านไปซ่อมท่านก็จะบอกว่ารู้งี้เปลี่ยนซีลก่อนก็ดีเรามักจะพูดแบบนี้นะครับแต่เราไม่ไม่ตรวจสอบเราละเลย เดี๋ยวในรถคันนี้มีขั้นตอนปฏิบัติงานอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกัน เราจะถอดมาเปลี่ยนซีลนะครับคือรถคันนี้ต้องถอดท่อ แล้วรถคันนี้เวลาถอดท่อคือเราไม่ต้องไปถอดที่คอตรงนั้นนะครับมันจะมีน็อตยึดระหว่าง อ่าท่อกับปลายท่ออยู่นะฮะตัวเนี้ยก็คลายไปให้มันหลวมพอประมาณ หลังจากนั้นให้ถอดน็อตยึดปลายท่อจำนวนสามตัว นะในรถคันนี้นะครับคือเบอร์สิบสี่ แล้วก็ที่ผมบอกทุกครั้งนะครับว่าเวลาไปทำงานจริงๆนะครับน็อตพวกนี้จะออกยากหรือง่ายอันนั้นก็แล้วแต่ที่หน้างานนะครับ ไอ้พวกนี้คือผมได้ล้างทำความสะอาดไปในระดับหนึ่งนะครับมันก็เลยดูว่าสะอาดและออกง่าย ตัวที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ยึดหรือที่ติดตั้งตัวระบบวาล์วเติมอากาศหรือวาล์วระบบบำบัดไอเสียนะครับคันนี้คือก็ถอดออกไปนะครับเดี๋ยวบางท่านอาจจะสงสัยว่ารูยึดอะไรนะครับ ตัวที่สองนะครับสองตัวล่างนี่สั้นยาวเท่ากันนะครับตัวที่สาม เวลาเราถอดมาคือให้เราดูด้วยนะครับว่าตอนถอดมาเนี่ยน็อตมันสั้นยาวเท่ากันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในเบื้องต้น นะไม่ใช่ว่าถอดไปแล้วไปตายเอาดาบหน้านะครับนะมาไล่ใส่กันมั่วเลย นะครับ ปรากฏว่าน็อตยึดปลายท่อสามตัวสั้นยาวเท่ากันหัวเบอร์เดียวกันนะครับโอเคเราก็ขยับท่อซ้ายขวาพร้อมกับดึงออกมานะครับ ถัดจากนั้นนะครับให้เราถอดน็อตตัวนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบไปถอดโช้คหรือน็อตยึดอาร์มนะครับถอดน็อตตัวนี้นะ ถอดน็อตตัวนี้นะครับใช้ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะครับท่านจะใช้บล็อกลมยิงหรือท่านไม่มีบล็อกลมท่านจะนำรถลงพื้น ให้ยางเนี่ยมันแตะพื้น หาคนที่มีน้ำหนักเยอะๆไปนั่งไปกดถ่วงแล้วก็บีบเบรกหน้าเบรกหลังไว้ให้แน่นนะครับแล้วก็ใช้ลูกบล็อกเนี่ยนะครับใส่กระด้ามสไลด์หรือด้ามเลื่อนนะที่โรงเรียนเนี่ยคือจะใช้อย่างนี้นะครับแล้วก็จะหาแกนโช้คเก่าๆเนี่ย มาต่อแล้วก็หมุนให้ออกนะครับ คือยังไงน็อตตัวนี้ถอดได้ส่วนถอดมาแล้วเนี่ยไออาร์มจะออกยากออกง่ายล้อจะออกยากออกง่ายมันคืออีกเรื่องนึงแต่ยังไงยืนยันว่าน็อตตัวนี้ยังไงก็ถอดออกได้นะครับ อ่า เราก็ถอด ครับ ถอดน็อต นะครับเสร็จแล้วเราก็จะเห็นมีบูทเนี่ยนะกับมีซีลนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องถอดอาร์มมันออกนะเราจะต้องถอดน็อตยึดโช้คน็อตยึดอาร์มสองตัวอันนี้คือเบอร์สิบสอง นะครับเราก็ถอดน็อตนะครับ ถอดน็อต ถอดน็อต เอาโช้คหลบไปนะครับจะหลบไปทางด้านหลังหรือทางด้านหน้าก็แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่ คลายน็อตยึดอาร์ม ดูด้วยนะครับน็อตยึดโช้คกับน็อตยึดอาร์มมันเป็นหัวเบอร์สิบสองเหมือนกันแต่ว่ามันสั้นยาวไม่เท่ากัน น็อตยึดอาร์มสองตัวนะครับเบอร์เดียวกันสั้นยาวเท่ากัน หลังจากนั้นเราเอาสวิงอาร์มออกนะครับก็ดึงออกมาอย่างนี้เลยนะครับออกมานะเมื่อเราดึงออกมานะครับก็จะเป็นสวิงอาร์ม เป็นบูส นะครับแล้วนี่ก็คือซีล อันนี้ก็คือซีลนะครับเดี๋ยวเราดูบูชก่อนว่าสองตัวเนี่ยมันเท่ากันไหม อันนี้มาทีแรกมันสกปรกนะครับอันนี้ลูกศิษย์เขาล้างทำความสะอาดไปแล้วนะครับ นะ อ่าเส้นผ่าศูนย์กลางรอบนอกเท่ากัน เส้นผ่าศูนย์กลางวงในเท่ากัน ความหนาเท่ากัน นะครับโอเคนะเราตรวจสอบบูทแล้วนะครับสองตัวเหมือนกันนอกใน นะแต่ที่ไม่เหมือนกันนะครับก็คือ ซีล นะครับ ข้างนอกข้างในมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการแงะซีล ขออนุญาตเตรียมพื้นที่เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับมุมกล้อง จะช้าหน่อยนะครับตรงนี้นะครับขออนุญาตด้วยนะฮะ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนซีลนะครับเวลาเราเปลี่ยนนะครับก็คือเราก็ไปหาไขควงปากแบนเหล็กงัดยางหรืออะไรก็ได้นะครับมาทำการงัดซีลออก นะครับผมก็จะงัดซีล นะครับ ตัวในนะครับ เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนซีลนะครับ อันนี้ตัวใน อันนี้คือบูทตัวในนะครับ เนี่ยฮะเขาไม่รัดแล้วครับเขาหมดสภาพความเป็นซีลแล้ว นะครับแล้วเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาเนี่ยนะครับฝนมันตก นะแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าหน้าฝน ถ้าเราขับรถลุยน้ำลุยฝนล้างรถเม็ดกรวดเม็ดทรายน้ำก็จะสร้างความเสียหายให้ให้กับตัว ลูกปืนที่สวิงอาร์มตัวนี้ เวลาเราถอดมาแล้วเราก็ตรวจสอบตัวลูกปืนไปด้วยนะครับนะว่ามันดีหรือมันเสีย ถ้ามันเสียก็เปลี่ยนไปเลยนะครับวิธีการเปลี่ยนก็ไม่มีอะไรนะครับท่านก็ตีลูกปืนจากด้านนี้ตีจากด้านในนะครับออกด้านนอก นะแล้วก็ซื้อลูกปืนตลับใหม่มาใส่แต่ในคลิปเนี้ยคือลูกปืนเขาไม่ได้เสีย นะแต่เพื่อป้องกันลูกปืนมันจะเสียหายในอนาคตคือเราเปลี่ยนซีลไปก่อน นี่นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวตัวนอกบ้างนะครับซีลตัวนอกกับบูชตัวนอก เนี่ยฮะมัน มันหมดสภาพความเป็นซีลไปนานแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ผมไม่แน่ใจนะครับว่าท่านจะเห็นไหมนะครับตอนที่ผมจะตอกซีลนะครับ นะครับ เราก็ทำความสะอาดนะครับตรงผิวชิ้นงานนะตรงเบ้าลูกปืนตรงนี้ตำแหน่งที่จะใส่ซีล นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปซื้อซีลมานะครับซีลตัวนี้ค่อนข้างจะแพงนะครับตัวหนึ่งก็เกือบหนึ่งร้อยบาทนะมันเป็นซีลแท้นะครับ นะ ก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนกันบ่อยๆนะครับนี่นะนี่ตัวในนะจะตัวเล็ก ทำความสะอาดผิวชิ้นงานให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ทาจระบีบางๆ จะทาที่ขอบซีลก็ได้หรือจะทาที่ขอบผิวชิ้นงานตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปหาค้อนอันเล็กๆนะครับ นะค้อนที่เอามาตอกท่านดูหน้าหน้าค้อนเนี่ยนะครับนะอันนี้ผมเอาไว้ใช้ตอกซีล นะลูกศิษย์ก็จะหยิบไปใช้ตอกอะไรที่เป็นเหล็กเป็นอะไรปรากฏว่าถ้าไปตอกเหล็กหรือตอกโลหะเนี่ย หน้าหน้าค้อนตรงนี้มันจะเป็นรอยพอเวลาเรามาตอกซีลซีลก็พัง นะคือใช้เห็นเขาใช้กูก็ใช้แต่กูไม่คิดถึงความเสียหายอะไรนะครับ นะเราตอกไปแค่ซีลเนี่ยนะครับเสมอกับผิวชิ้นงานนะครับค่อยๆตอกค่อยๆเคาะไล่ๆไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพอผมเปลี่ยนซีลตัวใหม่ไปแล้วเนี่ยนะครับมันรัด บูทได้ดีไหม เวลาเราจะใส่บูทนี่บูทนี่จะต้องไปปัดทำทำความสะอาดผิวมันด้วยนะครับมันจะมีเศษสนิมมีเศษกรวดเศษทรายเนี่ยต้องไปปัดแล้วก็เช็คด้วยว่าผิวของบูทเนี่ยที่มันสัมผัสกับซีลเนี่ยมันสึกหรอไหมถ้ามันสึกหรอเดี๋ยวก็กัดซีลตัวใหม่พัง ลองใส่ท่านดูนะครับ นี่นะต้องออกแรงกดใส่เข้าไปนะครับนี่นะเขย่าเห็นไหมครับ นะ อย่างเงี้ยซีลกับบูทคือเขายังรัดป้องกันฝุ่นผงน้ำสิ่งสกปรกได้อยู่นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับทีนี้ตัวข้างนอกก็เหมือนกันครับ ซีลตัวเก่านะครับเราก็เก็บใส่ซองคืนลูกค้าคืนชาวบ้านเข้าไปนะครับ นะทำความสะอาดนะครับตรงผิวที่เราจะใส่ซีลนะครับทาจระบีบางๆ นะหรือท่านจะทาจระบีที่ขอบตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่ซีลนะครับผมก็จะใช้ค้อนตีกิ๊บตัวเดิมเนี่ยนะครับค่อยๆเคาะลงไป เราค่อยๆเคาะซีลไล่ลงไปนะครับอย่าอย่าเคาะที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งมากนะครับ อ่านะครับแล้วก็ตรวจสอบนะครับว่าซีลเนี่ย ลงไปเสมอกับผิวชิ้นงานตัวนี้แล้วนะครับ ตรวจสอบให้ดี โอเคนะครับผมได้รูปดูแล้วผมว่าโอเคเสมอนะครับเดี๋ยวเราจะลองใส่บูทให้ดูนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับบูทตัวนี้ก็คือต้องไปปัดทำความสะอาด นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดวิดีโอตรงนี้นะเดี๋ยวไปปัดทำความสะอาดบูทอีกทีหนึ่งนะครับทั้งตัวนอกตัวใน นะครับผมได้ไปปัดทำความสะอาดนะครับ ผิวบูทด้านนอกนะครับจุดที่จะสัมผัสกับซีลนะครับนะฮะ ให้มันสะอาดนะครับให้ไม่มีสนิมหรือมีก็น้อยที่สุดนะครับตามตามสภาพของมันนะครับเดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าพอเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ยมัน ซีลมันรัดบูทแน่นไหมดูตั้งแต่ตอนใส่นะครับ เนี่ยนะเราจะต้องออกแรงกด เห็นไหมครับมันไม่ร่วงละ อ่าโอเคนะฮะอ่า ทีนี้เดี๋ยวพอเวลาเราจะใส่บูทเข้ากับซีลจริงๆเนี่ยนะครับก็คือ เราก็จะต้องเอาจาระบีเนี่ยทาที่ผิวของบูทหรือผิวของซีลนะครับ อ่าผมก็จะทาจาระบีนะครับบางๆ โอเคนะฮะผมก็จะใส่บูทเข้าไป ตัวในนะครับอ่าตัวนอก ก็ทำเหมือนกันครับ นะครับแล้วเราก็ใส่บูทเข้าไป นะ เท่านี้นะครับอ่านะฮะเดี๋ยวเราจะเอาอาร์มไปใส่ก็ ทาจระบีที่ในเบ้าลูกปืนในบูทนะครับที่เพลา เพลาล้อเพลาเฟืองท้ายแล้วแต่เราจะเรียกกันละกันนะครับทา ใส่ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับมุมกล้องใหม่นะครับ นะครับ ใส่ครับอาร์มเข้ากับล้อนะครับ นะครับ ใส่น็อตยึดคาไว้ก่อนก็ได้นะครับ หมุนเข้าเกลียวด้วยมือ ครับ ใส่น็อตยึดโช้คนะครับเป็นเบอร์สิบสองตัวสั้นนะครับก็แต้มจระบีพอประมาณ ใส่น็อตยึดอาร์มนะครับ เบอร์สิบสอง น็อตยึดอาร์มตัวล่างนะครับ เราก็ขันให้แน่น ขันสามจุดนี้ให้แน่นก่อนนะครับ ส่วนท่านใดแรงดีจะขันจนน็อตขาดคามืออันนั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับ อ่าน็อตยึดอาร์มตัวบน อ่าน็อตยึดอาร์มตัวล่าง นะครับน็อตหูโช้คตัวล่าง อ่ะโอเคฮะน็อตนะครับแน่นแล้วทีนี้เราก็จะมาขันน็อตเพลาล้อตัวนี้ให้แน่น พี่พี่ปุ้ย พี่ปุ้ยมาบีบเบรกหลังให้หน่อยด้วยครับ นะคือเราจะบีบเบรกหลังหรือเราจะเอาล้อลงพื้นก็ได้ก็นะแล้วแต่เรานะฮะทีนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับต้องขันให้แน่น บีบเบรกหลังไหมครับ นะครับ นะฮะต้องขันให้แน่นนะครับถ้าจะเอาให้ชัวร์ปลอดภัยก็คือขันด้วยประแจวัดแรงบิดหรือประแจปอนนะครับ จริงๆเวลาขันคือต้องกดนะครับแต่มันฝั่งนู้นมันติดผมขออนุญาตขันฝั่งนี้แทนกันละกัน เดี๋ยวท่านบอกขันอย่างนี้ไม่ถูกวิธีนะผมก็จะขันให้แน่นนะครับ อ่ะนะครับค่าแรงที่ผมใช้ผมใช้ขันแค่นี้ยังไงก็ไม่หลุดนะครับลองหมุนดูนะครับเนี่ย นี่นะฮะเวลาล้อมันหมุนคือตัวบูทเนี่ยมันจะหมุนซีลมันจะอยู่เฉยๆนะครับตรงนี้ก็คือกันน้ำกันสิ่งสกปรกเข้าไป หลังจากเราขันน็อตเพลาล้อแน่นแล้วนะครับเช็คให้ชัวร์นะฮะน็อตเพลาล้อนะครับสำคัญเลยน็อตยึดโช้คน็อตยึดสวิงอาร์มเสร็จเราก็ใส่ท่อ นะครับแล้วก็น็อตหิ้วท่อสามตัวคือน็อตเบอร์เดียวกันไซส์เดียวกันยาวเท่ากันนะครับอ่าผมก็แต้มจระบีเล็กน้อย อ่าตัวล่าง ตัวล่างด้านหน้านะครับ แต้มจระบีแล้วนะครับ ตัวล่างด้านหลัง แต้มจระบี นะครับลูกบล็อกเบอร์สิบสี่ด้ามต่อสั้นนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมไม่ค่อยนิยมใช้บล็อกลมหรือบล็อกไฟฟ้านะครับนะ คือทำด้วยมือผมก็ทำไปเรื่อยๆเหมือนการทบทวนได้ออกกำลังกายอะไรไปด้วยแต่บางจุดก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับ ได้ขยับนิ้วออกกำลังกายนะนิ้วจะได้ไม่ล็อก เราไปพึ่งพาสิ่งอำนวยความสะดวกมากนะครับอีกหน่อยเราก็ แทบไม่ได้ออกกำลังกายอะไร อ่ะนะครับทีนี้ก็จะขันให้แน่น ผมเคยบอกนะว่าเวลาเราจะขันน็อตแน่นเนี่ยเราจะไม่ใช้กอกแกกหรือด้ามฟรีนะครับเดี๋ยวกลไกข้างในมันเสีย นะยกเว้นว่าน็อตเนี่ยมันออกหรือมันคลายแล้วเพื่อความรวดเร็วนะฮะ เราถึงจะใช้ด้ามฟรี อ่ะตัว ข้างบนนะครับแน่นแล้ว อ่ะตัวข้างล่างนะครับ ล่างด้านหน้าตัวล่างด้านหลัง อ่ะผมทวนนะครับอ่ะแน่น แน่น อ่ะโอเคครับ นะ ก็เป็นอันว่านะครับขั้นตอนในการเปลี่ยนซีล ลูกปืนสวิงอาร์มนะครับรถจักรยานยนต์ Yamaha Nouvo เอ็ม เอ็กซ์ ก็จะมีลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานอยู่ประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่ใช้ Nouvo เอ็ม เอ็กซ์ หรือ Yamaha Fino Mio รุ่นที่มีอาร์มหลังนะครับท่านก็ลองไปตรวจสอบด้วยว่าซีลลูกปืนอาร์มหลังของท่านเนี่ยมันชำรุดไหม ถ้ามันชำรุดให้รีบเปลี่ยนนะครับก่อนที่มันจะลามไปสร้างปัญหาให้กับอุปกรณ์หรืออะไหล่ชิ้นอื่น นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปการเปลี่ยนซีลลูกปืน สวิงอาร์มหลัง Yamaha Nouvo เอ็ม เอ็กซ์ จนจบ นะครับขอขอบคุณมากครับนะสวัสดีครับ